ก่อนอื่นนะคะแอนอรดีขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสหัสขันธ์พี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจนะคะกับลูกหลานชาวหมอลำใจเกินร้อยและก็ร่วมไปถึงแอนอรดีในคืนนี้ค่ะ สบายดีบ่จ้า คิดฮอดคิดถึงค่ะบ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทางนี้จักเทือ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วนะคะอยู่น้ำกันจนสอดแจ้ง
แล้วก็พี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำที่สนับสนุนนะครับไหนวันนี้ใครเจอกันเป็นครั้งแรกบ้างครับ
แมนค่ะ ไหนใครเจอกันใน TikTok บ้างคะ ไล่สดไล่สด โอ้เบิ่งสุยางเลย
ป้าด แม่ข่อยค่ายข้ามหมากแล้วก็หูจักไล่สด
<laughs> แล้วว่าจะเป็นอีหยัง
หูจักฮอตติ๊กต็อก
แต่ละมือไม่แต่แอนบอยแล้วว่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
หมู่เจ้าคือกอดซื่อๆคือบ่หอมกันพร้อม
เอา
เพลงนี้มันบ่มีบอลหอมแม่
เอากระบอนหอมจนชนที่เคยบอกว่ารักนั่นเด็ก หอม หอมกันตัว
ฮะ
หอมกันตัวพี่น้องมาเบิ่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่นี่มาถ่าเบิ่งหมู่เจ้าหอมเด้นี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อย่าเป้าหอมทอเอาหอมบัดสุดท้ายบัดเตยล่าซะ
หอมมาเตยล่าติ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยอมบ่หมู่เจ้ายอมบ่ <laughs>
เตยล่าจังหอมพี่น้องจังสิอยู่น้ำลาย
เอาบัดเตยล่าจังจูบปากกันกันเลยตัว
โอ้ย ตาหอมกับพ่อแห้งแล้วนะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
หอมกับพ่อแห้งนั่นล่ะ
<laughs> ขอบคุณรางวัลนำใจค่ะขอบคุณพี่น้อง ที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจในมือนี้น้ำจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ คือในรูปบอ <laughs>
จะดึงแห้งเลยได้แม่ฮะอันมันสิกระทบกระทั่งฮอดนั่น
แน่
ให้หยัง คอยย่านมันกระทบกระทั่ง
<laughs> เจ้าอย่าบอกไอ้เครียดหลายคนนางซาอยู่
เอาคิดหยังคอยบ่ได้ว่าเจ้ามีลูกเดี๋ยวนี้ คอยว่าอย่าดึงแห้งหลายคอยย่านมือเจ้าซ้ำ
ค่ะเพิ่นเลยสิจอบ <laughs> ค่ะ
จอบอีหยัง บ่ท่านมีแต่ปีหน้าบ่แน่ดอก
ค่ะ
ครับยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็บอกให้พี่น้องเมื่อช่วงล่ำเรื่องตะกอนแอนก็ยังสยุมองนี่จนหอดเตยล่า
ค่ะ อยู่น้ำกันจนแจ้งค่ะพี่น้องนะคะขอให้อยู่น้ำกันทั้งสี่โดนๆอย่าพึ่งเมื่อทั้งนอกบ่รู้ว่าเขามาเบิดบ่
นะครับ <laughs> ด้านหน้าก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอเสียงคนมักเตยดังๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมอบเวทีจะยกเวทีนี้ให้แอนอรดีนะฮะมอบ
ยกให้เลยจี
ยกให้เลยบ่ค่ะ
ยก
เอา
โอ้ย
มันก็เดี๋ยวมันก็สิเป็นอันเดียวกันคือเก่าตัวเนาะ
กับ ก็เป็นแต่ยกให้ยี่ดอกแต่ซื้อรถให้กัน 2-3 คันเลยซื้อรถ